สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมอแซนดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา Q and A กันเรื่องสิวๆกันค่ะ
คุณหมอคะช่วงนี้มีลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆเลยค่ะว่าเป็นสิวอุดตันสิวผดผื่นสิวอักเสบเยอะมากมันเกิดจากอะไรอะคะคุณหมอ
ก็ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะที่เจอกันได้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมลภาวะทางอากาศค่ะ พวกฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะคะ รวมถึงที่ช่วงนี้เนี่ยเราก็คือต้องใส่เป็นหน้ากากอนามัยค่ะ ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวค่ะ จะกระตุ้นการเกิดสิวได้ง่ายค่ะ
แล้วที่นิติพลคลินิกคุณหมอมีแนะนำโปรแกรมไหนที่ช่วยรักษาได้อย่างตรงจุดบ้างคะ
ก็ถ้าทางนิติพลนะคะ ก็จะมีโปรแกรม Acne Sure ค่ะ เป็นการดูแลสิวแบบครบวงจรนะคะ ทั้งสิวอุดตันนะคะ สิวอักเสบเรื้อรังนะคะ แล้วก็รวมถึงป้องกันการเกิดสิวใหม่ได้ด้วยค่ะ
แล้วโปรแกรมนี้มีขั้นตอนอะไรบ้างเหรอคะคุณหมอ
ก็จะมี Acne Mask นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะเอ่อปรับสมดุลความมันให้คงที่ค่ะ ลดการอักเสบค่ะ แล้วก็มีเอ่อ Acne Treatment นะคะ เป็นบริการฉีดสิวอักเสบนะคะ แล้วก็กดสิวฟรีทุกขั้นตอนค่ะ มี Acne Peel นะคะผลัดเซลล์ผิว ลดรอยแดงดำ ลดแผลเป็นค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือ Acne Sure Set ค่ะ ก็จะมีชุดยาทานะคะ ยาปฏิชีวนะนะคะเอ่อกรดวิตามิน เอ นะคะ ตลอดทุกโปรแกรมเลยค่ะ
สำหรับโปรแกรม Acne Sure เนี่ยผลลัพธ์หลังทำทันทีสิวและรอยแดงจะลดลงเลยไหมคะคุณหมอ
จริงๆ หลังทำทันทีเนี่ยเรื่องสิวนะคะ เรื่องรอยแดงจะลดลงเห็นผลทันทีค่ะ แต่ว่าก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอความต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อใช้ยาที่ให้หรือทานยาที่ให้อะค่ะสม่ำเสมอก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ต่อเนื่องค่ะ ก็สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อสิวผดสิวอุดตัน สิวอักเสบเรื้อรังต่างๆนะคะ ก็สามารถมารับบริการนะคะในคอร์ส Acne Sure ได้เลยนะคะ โดยทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะอยู่ในราคา หนึ่งพัน บาทต่อครั้งนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เอ่อนิติพลคลินิกสาขาใกล้บ้านนะคะได้เลยค่ะ